สวัสดีค่ะ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับพระราชพิธีเสกสมรสของเจ้าชายอับดุลมาทีน และพระชายาอนิชารอสนา แต่พระรูปยังไม่จบ เพราะล่าสุดเจ้าชายสุดหล่อที่ไม่โสดแล้ว ได้โพสต์ลงสตอรี่ไอจีส่วนพระองค์ ที่ให้ความรู้สึกมีความสุขมากๆ จากรอยแย้มพระสรวลของพระองค์ เห็นแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้เลยค่ะ